เจ็บไม่จำพชร์ อานนท์ตัดพ้อโดนหลอกเรื่องเงินซ้ำๆ ความสงสารเป็นเหตุหลังผู้กำกับชื่อดังพชร์ อานนท์ออกมาแชร์ประสบการณ์ตรงโดนหลอกเพราะใจบุญโดยพชร์เล่าว่าเมื่อคืนมีผู้หญิงพร้อมลูกบอกหิวข้าวมากผัวตายตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งสองคนเจ้าตัวเลยโอนเงินไปให้สุดท้ายหายเงียบไม่เป็นไรนึกซะว่าทำบุญนอกจากนี้เจ้าตัวยังโพสต์แคปชั่นบอกสาเหตุที่ไม่อยากช่วยคนออนไลน์ว่านี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่อยากช่วยเหลือใครในโลกโซเชียลอีกแล้วเพราะเจอมาหลายคนแล้วต่อไปนี้ใครมาขอไม่มีทางได้เงินจากเราอีกแน่นอนเป็นคนไม่จำจริงๆเลยเราขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ